แทบอ้วกเปิดครัวร้านบุฟเฟ่ต์หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทกองเนื้อบนพื้นตั้งเครื่องเคียงในห้องน้ำกระแสไวรัลในโลกออนไลน์กำลังแห่วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นถึงรูปภาพภายในร้านอาหารบุฟเฟ่ต์ในฮานอยประเทศเวียดนามแสดงภาพไม่ถูกสุขลักษณะจนชวนอ้วกงานนี้ทัวร์ลงยับตามรายงานเจ้าของโพสต์เล่าว่าตนเองกำลังเดินไปเข้าห้องน้ำและบังเอิญเจอกับฉากสกปรกสุดๆในบริเวณครัวของทางร้านอาหารแห่งนี้เท่านั้นไม่พอห้องน้ำอยู่ติดกับบริเวณเก็บวัตถุดิบที่มีชั้นวางของขนาดใหญ่ถาดพลาสติกและตู้แช่แข็งแถมมีหม้อผักมันเทศและเครื่องเทศจำนวนมากกระจัดกระจายอยู่บนพื้นร้านอาหารบุฟเฟ่ต์ดังกล่าวอยู่ที่ฮานอยร้านอาหารแห่งนี้แนะนำตัวเองว่าขายบุฟเฟ่ต์เนื้อกินได้ไม่อั้นในราคา เก้าหมื่นเก้าพัน ดองหรือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาททันทีที่โพสต์ดังกล่าวปรากฏในโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ได้รับความสนใจจากชุมชนออนไลน์เป็นอย่างมากทันทีหลายๆคนอดไม่